รวยมาก เปิดสวนเกษตรกว้างอลังการตูน-ก้อยสร้างให้น้องทะเล เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวิน มาพร้อมทายาทลูกชายคนโต น้องทะเล และลูกสาวในท้องแม่ก้อย ทั้งคู่ได้พาน้องทะเลทำกิจกรรมต่างๆอยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นกิจกรรมว่ายน้ำดำน้ำ ท่ามกลางพี่ๆทุกคนชื่นชมความเก่ง ล่าสุดเพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมให้ได้เรียนรู้ คือการเรียนรู้การเกษตร โดยสาวกเอ้ยโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอดราทวินวงที่พาน้องทะไลลงสวนตัวเองพร้อมข้อความบอกว่า เกษตรกรน้อยมาเก็บผักที่สวนครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยเก็บได้แค่มะเขือยาวกับกระเพราครับ พ่อพ่อกับแม่แม่ตั้งใจสร้างพื้นที่สีเขียว เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรให้กับลูกๆทั้งสอง ปลูกผักที่หนู และพ่อกับแม่ชอบกินอย่างแตงกวาฟักทองโหระพากระเพราพริกถั่วฝักยาวมะเขือเทศ มะเขือยาวกระเจี๊ยบและอีกมากมาย ก่อนหน้านี้ปลูกแตงโมด้วยเพราะทะเลชอบกิน มีลูกออกมาแล้วด้วยนะ แต่ฝนตกหนักเลยตายหมดเลย พ่อกับแม่อยากให้หนูได้อยู่กับธรรมชาติ และเห็นคุณค่าของเขาด้วยการลงมือทำด้วยตัวเอง เดี๋ยวโตอีกหน่อยแม่จะให้ทะเลปลูกผักและมาเก็บเองนะลูก หนูจะได้กินผักสดสดไร้สารพิษเลย